ครับ สวัสดีครับครูปอนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงที่กำลังมาแรงนะครับ ยังฮักไผอีกได้บ่นะครับ เพลงนี้กำลังมาแรงใน YouTube ตอนนี้เลยนะครับ ทีนี้ในเพลงนี้เนี่ยก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับ ก็จะมีนักร้องผู้หญิงนะครับ แจมเข้ามาด้วยในบางท่อน ทีนี้เพลงนี้นะครับ original มันจะอยู่ในคีย์ B flat นะครับB flat พอเรามาเล่นเป็น G อย่างนี้นะครับ จับในหน้าตา G ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นคีย์ที่ตรงกับ YouTube เลยนะครับ เปิดแล้วก็เนี่ยเรา capo นะครับไว้ที่เฟสที่3นะครับ แล้วก็เล่นเป็น G นะครับ ตามคอร์ดที่ให้เลยนะครับ ทีนี้ pattern ในการดีดเนี่ย ในช่วงเริ่มเนี่ยอาจจะมีเกากีตาร์บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้แบบว่าเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเกาก็ได้นะครับ แล้วก็ดีดไปเลย pattern ในการดีดก็มีแค่2 pattern นะครับ ก็เป็น pattern เพลงช้าที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ทีนี้ในความเร็วของมันนะครับอยู่ที่ 67 นะครับ ไม่ได้เร็วเป็นเพลงช้าเลยนะครับ ทีนี้ pattern แรกที่ใช้นะครับ ก็ลองฝึก pattern ดูก่อนก็ได้ one two three four ก็เป็น pattern ลง ขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับ ทุกตัวที่เต็มห้องนะครับ ก็ใช้ pattern นี้ ส่วนที่ครึ่งห้องนะครับเราก็จะดีดเป็นลงอย่างเดียวนะครับพอครึ่งห้อง อะไรแนวนี้นะครับ ทีนี้เพลงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นท่อน verse นะครับท่อน pre chorus แล้วก็ท่อน chorus นะครับหรือท่อน hook นะครับก็จะมีอยู่ 3 ส่วนฝึก 3 คอร์ดนี้นะครับฝึก 3 ส่วนนี้นะครับให้ได้ไม่ได้ใช้ 3 คอร์ดนะใช้หลายคอร์ดนะครับในคีย์ G เนี่ยใช้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ G A minor B minor C D แล้วก็ E minor นะครับทั้ง 6 คอร์ดนี้ใช้หมดเลยนะครับทีนี้ มาดูนะครับก็จะมีท่อนที่แปลกขึ้นมานิดนึงตอนท่อนที่เป็นเหมือนกับว่า ของ ผู้หญิงร้องขึ้นมานะครับอันนั้นก็เป็นอีกท่อนหนึ่งที่พิเศษขึ้นมานะครับโอเคมาดูตั้งแต่ verse แรกดีกว่านะครับตั้งแต่ intro เลย intro ของเขาก็จะมีเป็น G B minor 1 ห้องนะครับ E minor 1 ห้องแล้วก็ C D นะครับ ในบางคอร์ดถ้าเรา search จาก Google เนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบว่า B minor ทับ F sharp นะครับแต่นี้ผมให้จับ B minor อย่างเดียวก็ได้เนาะ มาลองตั้งแต่ intro นะครับ3 4นะครับดีดไปได้เลยนะครับ B minor จับทาบก็ได้นะครับ E minor ครึ่งห้องนะครับ แล้วก็ท่อน verse นะครับ ท่อน verse ก็จะประมาณนี้นะครับมีคอร์ดอยู่นี้แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนฝึกก็พยายามเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะครับอันนี้ท่อน pre-chorus นะครับ ไปท่อนฮุกนะครับจะครึ่งห้องเยอะนิดนึง แล้วก็เต็มห้องนะครับ แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคอร์ดชุดเดิมเลย ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปท่อนที่ผู้หญิงร้องนะครับก็จะมีคอร์ดประมาณนี้นะครับ3 4เป็น A minor นะครับ แล้วก็กลับไปที่ฮุกอีกนะครับในท่อนโซโล่กีตาร์หรือว่าท่อนอะไร main คอร์ดหลักๆนะครับก็จะเป็นคอร์ดของท่อนฮุกนะครับถ้าเราเล่นคอร์ดของท่อนฮุกได้เนี่ยก็เกิน 50% ของเพลงแล้วเพราะว่าซ้ำท่อนฮุกหลายรอบนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ part ที่ 1 ลองฝึกเปลี่ยนคอร์ดจากพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองไปเล่นกับ YouTube นะครับเปิด YouTube แล้วก็เล่นให้คล่องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยเริ่มฝึกร้องนะครับอย่าข้ามขั้นเนาะอย่าฝึกอะไรไปพร้อมๆกันเนาะมันก็จะไม่ได้ทั้งคู่นะครับก็ลองฝึกอันนี้ดูนะครับแล้วก็ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแล้วก็อยากให้ สอนเพลงอะไรก็บอกมาได้นะครับเพลงนี้ที่เลือกมาสอนก็เพราะว่าเป็นเพลงหนึ่งที่มาแรงในตอนนี้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมไปดู part ที่2นะครับที่เล่นไปกับเพลงด้วยนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe นะครับใครที่ยังไม่ sub ก็ฝาก sub ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ